แต่น้องเพิ่นก็ยังอ้ออยู่หน่อยหนึงแบบนั้นนะโดย
โอ้น้ำหนองบ่ บ่แม่นน้ำนมบ่น้อง
โดย มันคือน้ำหนมนะนี่บ่ขอโทษนำกันนี่ เพิ่นก็ไล่อยู่แต่ก็แบบ
สบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเด้อบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกันมื้อนี้ก็ช่วงบ่ายๆแนวพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็พอดีว่าฟ้าลมฝนตกแล้วก็บ่ได้ไปเนาะก็มื้อนี้ก็เลย เข้ามาหาน้องดำพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มาพบพ้อกันอยู่บ้านน้องดำเพิ่นเพราะว่า เข้ามาเยี่ยม อาการเนาะมาเยี่ยม อันนั้นหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ อาการที่ว่าเพิ่นเป็นอยู่หั้นแหละเป็นแนวใดดีขึ้นแล้วบ่เพราะว่าเฮามามื้อนั้นก็รู้สึกว่าดีขึ้นหลายแล้วมื้อนั้นเนาะแต่มื้อนี้ก็เลยแวะเวียนมาหาทางน้องดำเพิ่นออกจากนี้เฮาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปตลาดเนาะ สิพาไปเบิ่งตลาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะก่อนอื่นกะบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาทางสาวมุกดาสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเบิ่งไปชมเนาะ ว่าทางน้องดำเพิ่นเฮ็ดอีหยังอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยกะมื้อนี้ก็ถือว่า เป็น มื้อกะเกียม ความมื้ออื่นก็เป็นมื้อวันบุญห่อข้าวสลากเนาะกะทางสาวมุกดาก็ซั่วสิออกมาได้กะ ห่อข้าวต้มขนมแน่เนาะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาบัดนี้เนาะเดี๋ยวทางสาวมุกดาสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย เอาก่อนอื่นมาทักทายสบายดีลุงทาก่อน สบายดีเด้อบ่ทา
โดยสำบายดี
โดย
โดย มานำกันคือเก่า
คือเก่าเนาะคู่หู
โดย คู่หูคู่ใจ
เฮียคู่หูคู่เฮียนนะ
โดย
<laughs> คู่หูคู่ใจเนาะ
อ้อหนทางกับพ่อแม่พี่น้อง
เละ
ยากสมุกเลย
เละเทตุ้มเปเนาะ
เละตุ้มเตะเลยโดย
บ่ทาย ก็ถือว่าเติบหนึ่งอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้
แม่นกับ
เส้นทางแต่ว่าเส้นทางนั้นเนาะสาวมุกดามาก็โอ้ย
อ๋อหนทางกัน แม่น
ผู้
ฝนก็หากะเซาตก
ลูกชายบ่าวถาเปื้อนหมดเลย
เปื้อนเบิดเลยสมุก
<laughs> แดงกึกซื่อย้อมผมสีแดงเลยเนาะ
แม่น
เอ้าบ่าวถาเจ้าบ่เข้านำข่อยบ่
ข้อยให้เจ้าเข้าก่อน
โอ
เพราะว่า
้
คนอยู่นั่นก็หลายอยู่สมุกเอ้ย
หลายบ่
หลายกับข้อยเข้าไปกับเจ้าแหละ ข้อยแบบถามสอกันนะมันยากสมุกเอ้ย
โอ้ยบ่เป็นหยังเนาะไปนำข่อยก็ได้บ่าวถาไปเบิ่งนำกันเนาะ
โดยโดย โดย
โอเคบัดนี้เนาะเดี๋ยวทางข่อยขอตัวก่อนเด้อบ่าวถาเด
โด้ยโดย
อโดยสำบายดีเนาะ
โดยสบายดี
บัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งก่อน เราอยู่อยู่บ่นี่พ่อแม่พี่น้องเนาะแต่การเราออกมานั่งอยู่ในเตียง นี่เห็นแต่พ่อแล้ว ป้าโตเพื่อนเรากับพ่อแม่พี่น้องเนาะโอ้ บ่แม่นนั่นไปเบิดเลยพี่จักอันนี้ เอ้าอยู่นี่บ่ซะ
โดย
เอาสบายดีน้องล่ะ
โดยสบายดีโดย
โดยโอ้เพิ่นดิบดิบลี่อยู่ในเนาะ ใส่หนูน้อยตัวนั้นเด้อค่ะ เพิ่นน่ะ
นอน
นอนละ
โดย
เอานมเอาไว้ให้เพิ่นนะ
โดยขอบใจเด้อโดย
โด ย <laughs> เอาไว้ให้เพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องซื้อนมมาต้อนเพิ่น
นอนหลับ
โต ฝนก็เดี๋ยวตกเดี๋ยวเซาเนาะออกมาให้พี่ได้ปะ
โดย โดยได้
ได้เนาะ ออกมานั่งพี่ก่อนพ่อแม่พี่น้องเลย
ห่มผ้าห่มสาดก็เลยพากันอยู่ไหน
โดย
เป็นหวัดอีก
เป็นจังไดเนาะ <laughs> คือฝนตกแท้เนาะ
โดย
ตกก็ตกแท้ตกว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
เดี๋ยวขออนุญาตนิบไม้ทางน้องเพิ่นก่อนน้องละ
โดย
โต นอนแผงแรงคักแท้บัดนี้ ตื่นตาไว้อยู่เนาะ
โดย
แป๊บเดียวพ่อแม่พี่น้องเนาะคือกุดุยกุดุยขึ้นแล้วบัดนี้ <laughs> กินนมฝุ่นนำบ่น้อง
โดย
โอ้ซื้อเอานำแม่นบ่
เพิ่นโตเพิ่นเอามาซอยนั่นแหละโดย
โอ้เพราะว่าเรากินนมเต้าเดียวก็ย้านบ่พออันน้องเพิ่นกินเนาะ
โดยก็กินผสมกัน
ดีแล้วดีแล้วเนาะก็สาธุบุญอยู่เนาะเพิ่นมาช่วย
โดย โดย
เป็นจั่งใดน้องหน่ะอาการน่ะ
โดยดีขึ้น
ไข้อยู่บ่
โดยเพิ่นก็แห้งแล้ว
บ่ได้เจ็บคือเก่าบ่
บ่
โอ้
แต่ก็รู้สึกแบบตึงๆอยู่แต่ก็แบบดีขึ้นหลายนั่นนะโดย
ดีแล้วดีแล้วเนาะก็มามื้อนี้ก็
โดย
มาเบิ่งอาการว่าโอ้เพิ่นเป็นแนวใดเด้ดีขึ้นแล้วบ่ว่าซั่น
โดย โดย
<laughs> ได้ไปยังไปต่อยาคือเก่าบ่
โดย
เออไปต่อมาละ
โดยไปต่อมาแล้ว
ก็กิน จนเท่าเช้าพุ่นบ่ยาน่ะ
โดย
โอ้ กินจนเท่าเช้าไปเลยเนาะ
โดย
อันนี้หั่น เจ้าต่อมานี่อาทิตย์หนึ่งบ่น้อง
โดย
โอ้ได้อาทิตย์หนึ่ง
โดย
เบิดอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ไปต่ออีก
โดย
แสนเท่าใดอันล้านเท่าใด
ล้าน50 7มื้อ
โอ
ทิศหนึ่งนะโดย
้ 1,050,000 กีบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
คันเป็นเงิน ฝั่งไทยเราก็1,800 1,900เนาะประมาณนี้
โดย
โอ้ก็ หนักอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
บัดนี้4อาทิตย์เนาะต่อเดือน
โดย
ก็ตกอยู่4,200,000นะเนาะ หนักอยู่ ใช้ อันน่ะ ตู้แม่ไปใช้ซั่น
เราไปขายมาโบ
ขายบัวโอ้
โดย
เพิ่นไปขาย มัดเท่าใดหั้นเนาะ
มัด5,000 กีบ
เอ้าคือขายน้อยแท้เขาเจ้าขายมัด10,000เลยเดะ มี4บัว5บัว
โดย
ก็10,000เลยเดะ
โดยสี่ผัก สี่มะแบบนี้
โอ
มันมะน้อยมะขี้ร้ายโดย
้ กินข้าวกินน้ำแล้วบ่นี่เนาะ
โดยกินแล้ว
โอ้
ปิ้งกบ
ปิ้งกบ <laughs>
โดยข้าวพอก็กินเอาะป่ากินต้มป่า
เอาปลามาแต่ไส
ไปหน้าแล้วก็เอาหันอันนั้นน้ำไหล
เออเฮ็ดโต่งเฮ็ดต้อนบ่เฮ็ดอันบ่อนอันนั้นบ่
โดย บ่เอาอันแยงนั่นเด้โต่งเอาโดย
ขังเอา โอ้พอได้กินเนาะ
โดย
ดีแล้วดีแล้วเนาะ ก็ช่วงนี้ก็ถือว่าก็โอเคอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่ามันอันนั้นมันยามฝนเนาะน้อง
โดย โดย
โอ้แต่กบเด้ซื้อเอาบ่
ซื้อเอา
อืม น้องหากินหยังแหน่ได้หั้นนะ
กินกบกินปลากะปลากับปลาข้าวปลานั่นไปโดย
อืม ก็พยายามของดองหั้นแหล้วเนาะ
โดย
ของดองแล้วก็ เป็นพวก หน่อไม้คือที่สุดเลย
โดย โดย
กินบ่ได้
ไม่ได้กินแล้วหน่อไม้
<laughs> บ่ได้ใกล้แต่โดนแน่เนาะเบิ่ง <laughs> คือว่าแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ต้องคลำ
โดย โดย
ตะปุยอีแท้เนาะคนน้อยนะ <laughs> เออ
<laughs>
อันตื่นตาไวอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
คือนอนหลับนอนเจ็บคักแท้บัดนี้ฮะ
<laughs> เพิ่นหากะสิหลับเมื่อกี้เพิ่นลิ้นอยู่
เออ หลับทั้งน้องทั้งเอื้อยเลยเนาะโหเอื้อยก็นอนเป็นแงงอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> มื้อนี้ก็โอ้ยเป็นจั่งใดน้องล่ะ
โดย
เฮือนเจ้านะฝนคือตกแท้ตกว่าแท้บ่ได้รั่วบ่
ฝนตก ก็ โอ้เอาคันสามโต่งไว้
แล้วบ่นอนเจ้าได้บ่ได้รั่วบ่
บ่วังนั้นน่ะไคแน่
อืม
แล้วก็สาดเฮาแล้วก็พากันอยู่ในปิดประตูไว้แล้วหั้น
ต่ำ อื ม
ฝนลมมาพร้อมแล้วสาดโดย
เฮือนเพิ่นก็โอ้ต่ำๆหนึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเวลาลมมาแรงเวลาฝนสาดนี่บ่ได้อันนั้นเบิดบ่เปียกบ่
กะเป้แล้วก็
อ๋อ
ห่านข้างห่านบังเอา
โอ้คันลมมาแรงนี่บ่อยู่ได้เนาะ
โดยไม่อยู่
พอเบิ่งเฮือนเพิ่นก็อ้อมผาไม้เหี้ยพู้นเบิ่งผ้าอีตูเพิ่นก็พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย <laughs>
<laughs> พู้นผ้าอีตูลาว อืม เป็นเฮือนคันสิว่าแล้วก็เป็นเฮือนทรงคราวแต่กี้เนาะ
โดย
เป็นเฮือนแบบ ของพ่อแม่พู้นบ่
โดยของพ่อของแม่โดย
แต่พ่อแต่แม่เนาะ อืม ก็อยากทรุดโทรมแหล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> แล้วก็บ่มีอันนั้นอีกเนาะบ่มีเสา
บ่
อันน่ะเสากุดกุมลุ่มแบบนี้เลย
โดย
อันน่ะเป็นต่ำๆเนาะน้องเนาะ
โดย
อืมอันน้องอยู่มานี่ตั้งแต่ยังน้อยพู้นบ่
ตั้งแต่อายุ น้องอายุผู้ข้านั้นได้1 ปี
โอ
เฮือนหลัง้นี้นะ
โดย
โดย
อืม สิว่าซุมื้อนี้ก็จน23
โดย
<laughs> 20ปลายปีแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องอืม
โดย
ถือว่าโอ้ยเราก็พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ อันนี้หั้นรอบๆทางข้างเนาะ
โดย
ก็ยังดีที่ว่ายังมีน้ำใช้เนาะแล้วก็ไฟ
โดย โดย
ยังดีบ่อนนี้แหละ แล้วใช้น้ำนี่คือใช้น้ำบาดาลบ่
โดย น้ำบาดาล
อ๋อใช้น้ำบาดาล
โดย
ก็ยังดีอยู่ที่ว่าอันมีดินมีอันนั้นเป็นของตัวเองอยู่เนาะ
โดย
ก็ยังเป็นที่แบบว่ามีแต่บ่อนพักพิงซี้เนาะอยากคับแคบหน่อยหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็
โดย โดย
ทรุดโทรมก็ตั้งชื่อเลยแหละเพราะว่าเสาเรือนหั้นจนเซแล้วเนาะ
โดย
บ่รู้ว่าสิไปมื้อใด <laughs> คันลมมาฝนตกแรงๆแหน่ดินบวมนี่โอ้ยล่มเลยพี่จัก
โดย
จักคนซะน้องอยู่นำกันหกบ่
หกคน โดย
บัดตู้พ่อเลาไปไสซะนี่
เราจักย่างไปทางเหลือแล้ว
เออ
เราสะอันจักต่อมักนี่
อ๋อ
บ่ฮู้แนวย่างไปทางเหลือ
<laughs> โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝนก็ตกแท้ตกว่าเนาะตกอีหลีอีหลอจนว่าบ่รู้ว่าสิตก
โดย โดย
ไปทางใดก็ลำบาก
ฝนตกทางก็เปื้อนเปื้อน
ทางเปื้อนโอ้คือนอนหลับดีหลับเจ็บคักแท้ <laughs> เอาที่นอนเพิ่นให้มานอนอยู่พี้ได้บ่
อือฮึ โดย
บัดนี้ขออนุญาตน้องอีกได้บ่อยากเบิ่งแผลจักหน้อยหนึ่งเนาะ
โดย โดย โทษเด้อ
เพราะว่ายังอันนั้นอยู่บ่น้องยังใช้อันว่ายาทานั่นอยู่บ่
โดย ยังถ่ายอยู่ตลอด
ดีขึ้นอยู่แม่นบ่
โดย
โอ้แผลมันแห้งบ่
แผลก็แห้งแน่แล้ว โดย
มันบ่ได้เป็นตุ่มขึ้นมาอีกบ่อีกล่ะ
ตอนนี้นี่ยังไม่เห็นเป็น แต่เราก็ไม่รู้
บ่เห็น
โดย
ก็คือเห็นแต่ตอนนั้น
โดย
แล้วไปหาหมอล่าสุดนี่คืออันน่ะเพิ่นได้ตรวจคืนบ่
เพิ่นยังไม่ทันโตด เพิ่นว่าให้กินยาไปอีกก่อน
โอ
แบบ
้
แห้งคักแน่แล้วก็จั่งมาโตดคืนเพิ่นว่าโดย
โอ้มีแต่ต่อยาไปเรื่อยๆจนกว่าแผลจะดีขึ้นกว่านี้
โดย
เงินที่สาวมุกเอามาให้ตอนนั้นก็ยังพอได้ไปต่ออีกอยู่บ่ล่ะ
โดย ยังต่อได้อยู่ โดย
เป็นข้าวน้ำซ้ำปลาเด้ซะ
ก็ยังอยู่ โดย
พอได้กินอยู่เนาะ
โดย
ก็ลำบากอยู่เดะเนาะบ่าวทา
โดย
โดย
<laughs> บ่เป็นหยังเนาะ
แต่ว่าถ้าเอาเงินให้ตอนนั้นได้ไปจักเทื่อแล้วเนาะ
โดย ไปเทื่อหนึ่งแล้วโดย
หากไปเทื่อเดียว
โดย เพราะว่าเพิ่นยาหมดแล้วก็ไป
อ๋อ
โดย
โดยแต่ก็ไคแน่เนาะ
โดย
บ่ได้เจ็บบ่ได้หยังบ่อีหล่ะ
ก็ตอนนี้ก็ไม่ได้เจ็บ แต่ก็รู้สึกอยู่ตึงๆหน่อยหนึ่ง แต่ว่าเพิ่นก็ไม่เจ็บคือแบบตอนนั้น
อ๋อ
โดย
ตึงๆโดยเนาะ
โดย
เบ่ง
อืมโดย
หรือว่าเป็นนำอันลูกเราอันน่ะกินนมบ่ได้เบิ่งหนึ่งไปจักบ่เนาะ
แม่นก็ สิมีส่วนเกี่ยวข้องอยู่
โดย
เพราะว่าปกติเราเป็นแม่ขออนุญาตนำเนาะ
โดย
เราเป็นแม่ลูกอ่อนน่ะช่วงที่เราให้นมบุตรเนาะหรือว่านมลูกก็
โดย
เบื้องใดที่ว่าลูกบ่ได้กินนมมันก็อยากตึงๆซี้นะ
โดย
ปกติต้องกินสองข้างเลยสมมุติ
อืม
โดย
สองข้างแต่ว่าข้างหนึ่งกินบ่ได้ว่าซั้น
แม่ โดยมันน่าจังว่าเอาตา
โดย โดย
ย้านมีส่วนเกี่ยวเนาะ
โดย
โดยก็ขอโทษเด้อที่ว่าเพิ่นเบิ่งก็
เฮ็ดให้ อืม
โดยอ้าวบ่เป็น
โดย
โดย
หยังก็ขออนุญาตอีกเทื่อหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดยขอโทษขออภัยเด้
ก็เบิ่งแผลไปนำกันกับสาวมุกเลยเนาะ
แต่น้องเพิ่นก็ยังอ้ออยู่หน่อยหนึ่งแบบนั้นนะโดย
อืม โอ้น้ำหนองบ่บ่แม่นน้ำนมบ่น้อง
โดย มันคือน้ำหนมนะนี่บ่ขอโทษนำกันนี่ เพิ่นก็ไล่อยู่แต่ก็แบบ นั่นน่ะ
อันเบิ่งลักษณะคือน้ำนมเนาะ
โดย
อืม เบิ่งหั้นน่ะคือน้ำนมเด้น้อง
โดย
อย่าว่าน้ำนมไปจ้ะ
ข้าก็มีฮู้นะข้าก็คิดว่าสิเป็นแบบนั้นก็บ่จัก
ย้านบ่แม่นน้ำนองบางทีก็น้ำนมแบบ มันเฮ็ดให้แบบ
แบบ
มันซอดนะสมมุติ
โดย
แบบมันยังบ่ดีคักนะบ่ซั่นแบบซึมนะ
โอ้ว่าค่ะ
โดย
เจ้าเห็นบ่เจ้าปั้นคะนาน่ะ
อ๋อ
อ้าวสมมุติแบบถ้าน้ำบ่ไหนน้ำมันสิซึมออกนะเพราะว่ามันยังบ่แจบหั้นนะ
อ๋อ
เราปั้นคะนาใหม่ๆหั้นนะ
อ๋อ โดย บ่แต่เบิ่งลักษณะคือน้ำนมเนาะมันเป็นน้ำใสๆแบบน้ำนองนี่มันจะ
โดย โดย
มันสิขุ่นๆเด้
ออกแบบขุ่นๆเหนียวๆเด้
โดย
แม่น
แต่มือเพิ่นแตะมือแรกน่ะมันก็ขุ่นนั่นแหละขุ่นแก้มเลือดแต่
เออคันนั้นน่ะหาย้านอยู่คือน้ำนอง
พอเฮิงมาแหละเพิ่นก็ออกเป็นสีน้ำหนุ่มแบบนี้นั่นนะโดย
เออ
โดยเนาะ
แต่เบิ่งแผลก็คือสิเริ่มอันนั้นแล้วแม่นบ่เพราะว่าบ่ได้กว้างปานใดเนาะ
โดย โดย โดย
เออเอาๆดีแล้วดีแล้วเนาะ
โดย
แต่เบิ่งลักษณะนี่บ่แม่นเนาะน้ำนองเบิ่งทรงแน่เนาะบ่ท่าจะว่าบ่
โดย
โดย
ข้อยว่าทรงคือเป็นน้ำนม
โดย
หลายกว่าเนาะ
นี่คือแบบ
โดย ออกเป็นสีน้ำหนุ่มนั่นโดย
อืม
อืมเพราะมัน
อืม
ปกติหั้นน่ะคันถ้าว่าเป็นน้ำนองมันออกขุ่นๆเขา
แม่นคำคือเจ้าอยากรู้ว่าน้ำนองหรือว่าน้ำนมเจ้าสิมาสังเกตเบิ่งเด้อ
โดย
เวลามันสิคือกันบ่หั้นน่ะน้ำนองกับน้ำนมนี่มันสิ
โดย บ่ตอนเพิ่นออกตอนแรกน่ะมัน แบบมันออกแก้มเลือดสีขุ่นๆเหนียวๆอันนั้นนั้น
อ๋อโดยๆ
อืม
ถือว่า ก็ยังคิดว่าเป็นน้ำนองอันนั้นแล้วก็
อือๆ
แม่นตัวนั้นน่ะทรงคืออยู่
พอแบบ ออกหมดแล้วบ่แล้วแล้วเป็นออกมาสีแบบน้ำหนุ่มเว้าขอโทษนำก็มา แบบเฮามา แบบเหงกันกับน้ำหนุ่มนั่นนะโดย
อ
อ๋อมาแบบ
ื
ก็ยัง
ม
เราเอามาพิสูจน์เบิ่งสมมุติว่าเอา
โดย
เลย
มาแลกกันนะคือน้องเพิ่นว่าแม่นว่าตัวใดสิมันเป็นน้ำนมบ่คือว่าน้ำหนองแท้หั้นน่ะ
โดย โดย โดย
เลย
และเดี๋ยวนี้นะอัน
อื ม
ที่มันไหลออกน่ะมันก็คล้ายๆกันกับน้ำหนุ่มแล้วโดย
แม่นอันข้อยว่าคือน้ำนมหลายกว่าเนาะบ่ท่า
โดย
โดย
เพราะคันน้ำนองอะมันสิขุ่นๆตั่วๆอยู่เนาะ
โดย
ขุ่นแล้วก็ออกเหลืองเข้มกว่านี้อันนี้
อืม
โดย
มันออกแบบสีนมๆอะเนาะ
โดย
น้ำหนองน่ะมันออกแบบเหนียวๆสมมุติแบบมันก็ต่างกันนะ
แม่น
ถ้ามันห่มหนองน่ะมันสิเฮ็ดให้ย้อนบุบ
โดย
น้องย้อนบ่
บ่
อ๋อบ่แม่น
บ่แม่นสมมุ
ตั้งแต่เพิ่น
น้ำนม
แม่น
แตะแล้วก็ไม่ย้อนแต่กี้น่ะเพิ่นมีแตะนั้นย้อนแล้วก็เจ็บ
อ๋อเ
คือ
ปวด
ห็นบ่
สิแบบออก
โดย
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 แบบเป็นช่วงเนาะบุด
เจ้าเคยเป็นบ่แบบหนามหยังปักเราน่ะ
โดย คือแบบหัวใจเราเต้นแล้วมันแหง
เราเป็นหนอง
อ
แม่
แนวนั้นน่ะ
า
นมันสิเฮ็ดบุบ
ยุบๆๆๆคือได้แนวตอดนี่นะโดย
อืม
ถ้าเราจุ้ยออกแล้วก็ อันน้ำหนองแล้วก็ เซาสมมุติก็มียูดน้ำหนองแตกนะ
โดย
อืมแม่นๆ
มันเป็นแบบนั้นน่ะถ้ามันห่มหนองอิหยังก็ตามมันสิเฮ็ดบุบๆๆๆนะ
อ๋อ แม่นอยู่เบิ่งแต่ว่าเบิ่งทรงก็ทรงเป็นน้ำนมหลายกว่าเนาะ
โดย
โอ้ พอมาสุก่อนได้เห็นน้องเพิ่นให้เบิ่งก็คล้ายๆแบบนี้แหละบ่าวทาย
โดย
อืมแต่หากแผลก็ยังบ่ทันจอดเนาะ
โดย
โดยแต่ก็ยังบ่จอดคักปานใด
อืม มันยังเป็นแผลนำอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
อืม
ก็มีแต่ว่ากินยาแล้วก็ทายาไปเรื่อยแล้วอันเป็นรากไม้รากยานี่น้องหล้าก็ได้ทาอยู่บ่
โดย เดี๋ยวนี้นะยาทาแล้ว
โอ้ทาแต่ยา
ยาทาแล้ว
โดยทาแต่ยา
อืม
โดย
ทามื้อหนึ่งจักเทื่ออีละ
ทาตลอด
ทาตลอด
แนวที่เพิ่นแนะนำมานั่นแหละ
ปกติเพิ่นให้ทาจัก
เพิ่นว่า2 ชั่วโมงทาเทื่อหนึ่งผู้ข้าก็2
ทาสมุก
แม่น
ชั่วโมงทาเทื่อ
อ๋อโดย
2 ชั่วโมง
หนึ่งโดย
เนาะ
ทา แบบทาดุๆเลยว่าทา
ส่ง โดยใกล้สิเบิดแล้วบ่นะยังอยู่บ่
โดย ยัง
ถ้า
ยังอยู่บ่
กับหนึ่ง
คือโดย
ยังกับหนึ่ง
โดย
ถ้าคืออันเบิดอะเจ้าเอาตัวอย่างมันน่ะไป
โดย โดย
ร้านเขาเจ้าเบิ่งหั้นน่ะ
โดย
แม่น
ถ้าน้องหมอไปย้านเขาบ่รู้หั้นนะว่ามันเป็นยาหยังเนาะสมมุติเนาะ
โดย โดย
โดย เราก็เป็นทางพี่อยู่ฝั่งไทยเนาะแต่ว่าเพิ่น
โดย
ให้แนะนำอันเอายาคล้ายๆคือกันแหละแต่ว่าเราไปถามในร้านยาน่ะมันบ่มีเนาะเพิ่นก็เลยเอาแบบใกล้เคียงแบบ
โดย
ปัวอิหยังก็เพิ่นน่ะเป็นแผลเป็นคือกัน
โดย
ก็เลยลองมาใช้เบิ่งเนาะ
โดยโดย
โดย
ดีแล้วดีแล้วเนาะบัดหาก็ถือว่า
โดย
ก็สิมาอัปเดตอาการน้องเพิ่นเรื่อยๆเนาะ
โดย
เพราะว่า FC บางคนเพิ่นก็อยากรู้แล้วก็
โดย โดย
อยากรู้อาการน้องเพิ่นว่าดีขึ้นแล้วไปนั่นนี่เนาะ
โด ยโดย
คือผู้บางคนเพิ่นก็ บ่เข้าใจหรือว่าเพิ่นบ่ได้เบิ่งคลิปตลอดบ่เนาะแบบว่าเพิ่นว่าน้องดำต้องไปหาหมอไวๆ
โดย
<laughs> ความเป็นจริง
<chuckles>
แม่ผู้คนเพิ่นก็ย้านนะสมมุติก็บ่ติ
ก็คือ โดยแม่น
โดยโดย
เพิ่นดอก เพราะว่าผู้หญิงส่วนหลายนี่
แม่น
คือ
โดย
ส่วนหลายอยากเป็นมะเร็งเต้านม
สิเกิดเป็นมะเร็งส่วนหลายโดย
แม่นแม่น
นะสมมุติ ถ้าเป็นมะเร็งอันตรายนะ
โดย
โดย
แต่ว่าคือตอนนี้ก็คือ ไปหาหมอแล้วก็กินยาอยู่นำแพทย์นำหมออยู่เนาะซุมื้อนี้เนาะ
โดย
กินยาพอไปต่อทุกมื้อเลย
โดย
อืม เสียงรถจักรบึนๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
<chuckles>
<laughs> ก็มีแต่พยายามเรากินคาร่ำหั้นแหละเนาะคันเราคาร่ำก็มันก็โอเคอยู่มันก็
โดย
แม่นเป็นปลาแหลก
เซาไวอยู่เป็น
โดยโดย
บ่สมมุติ
แม่นปลาแดกของดองหน่อไม้เป็น
ปลาแหลกเป็นหน่อไม้บ่ อืม
พวกของเผ็ดของเค็มบ่ทาย
โดยโดย
อืม
หลายอย่างอยู่
โดย ก็อดเอาเนาะ
โดยแต่น้องเพิ่นก็กินได้ก็กบปลาขาวบ่น้อง
โดย โดย โดย
อื ม เอาข้อยถามว่าโอ้ยเบิ่งเฮือนน้องเพิ่นนะบ่ท่าเพราะว่าฝนตกสิบ่นั่นเบิดบ่อันนี้ข้อยว่า
โดย
ฝนตกแล้วก็สาดเฮาคันลมมาแรงๆคันเพิ่นมีแต่ตกซื่อๆก็ไคแต่โฮ
โดย ใครเนี่ยแต่มันต่ำเนาะ
แม่น
โดย
เพราะว่าคันคือว่าลมแรงแบบอันนั้นมานี่ เพราะว่าคือสิคันฝนตกแรงๆบ่ท่าข้อยย้านดินนี่นะดินม่วงนี่เฮือนน้องเพิ่นเซได้ใด
โดย
เนาะ
แต่ใครเนี่ยแต่มันต่ำเนาะสมมุติ
โดย
โดย
ถ้าสูงนี่อันตราย
สูงแล้วไปแล้ว
แม่น
แม่นอันนี้มันต่ำ
แม่น
โดย ฝนมื้อนั้นลมแรงแรง
คัน
แล้วก็พากันลุกอยู่จุ่มกันนั่นแหละย้านเพิ่นปืดไป
อ๋อ
แนวว่าพัดเอาจนว่าสะเทินหมดเหิน
โอ้ยก็บ่ติ เออคันหลังต่ำเด้เนาะ
โดย
คันหลังสูงนี่ข้อยย้านว่าไปกับลมแล้วไปจัก
ใครเนี่ยแต่
โดย
ใครแต่ต่ำหั้นแหละ
แม่น อ
อุ่นืใจหน่อยหนึ่ง
ม เพราะว่าเบิ่งสภาพก็พ่อแม่พี่น้องเนาะ อันนี้ก็อยู่ทางข้างอันนี้
โดย
ประตูเพิ่นก็เป็นอันสังกะสีเนาะ
โดย
เป็นสังกะสีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืมอาสาจังใดก็มีแต่ว่ามื้อหน้าเด้อเดี๋ยวอันสิมาเยี่ยมมาหาใหม่
โด ยโดย โด
<laughs> มื้อนี้ก็มาอัปเดตอาการให้
ย โด
FC ได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะ
ย โดย
มีแต่ว่ามื้อหน้าฟ้าใหม่แล้วสิเข้ามาเยี่ยมมาหาใหม่เด้อน้องเด้อโดยเนาะก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดยโดย โดยโดย
โดยเอาก็ให้ดีให้เซาไวๆ
โดยสาธุ
<laughs> ให้ดีให้เซาไวๆก็คือผู้มาถ่ายทำหรือว่าคือสาวมุกมาเนาะก็มายามใดก็
โดย โดย
รู้สึกว่าน้องเพิ่นก็น่าชื่นตาบานขึ้นอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย
ก็ว่าอาการดีขึ้นก็ดีใจนำหลายแล้วเนาะ
โดย โดย
บัดจังใดก็มีแต่มื้อหน้าฟ้าใหม่เด้อน้องเด้อสิเข้ามาเยี่ยมมาหาใหม่
โดย โดย
สำบายดีเด้อน้องเด้อโดี
สบายด
ย
โดย
โอเคบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวทางสามมุกดาก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับป่าก่อนบัดนี้นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะอันนี้ก็หน้ามุมหน้าบ้านของเพื่อนน้องดำเพิ่น ก็ถือว่าสภาพก็ทรุดโทรมหลายพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็แบบเอ็นเลนเทนเบิดแล้วพู้หลังเกาะหลังคาเปิดเบิดละ เอาจังใดก็ทางสามมุกดาก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนเด้อบัดนี้เนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี